คำว่าอินฟลูเอนเซอร์เป็นคำที่ฉันมั่นใจว่าแทบทุกคนต้องรู้จักเพราะโซเชียลมีเดียทำให้แทบทุกบ้านมีคนอย่างน้อยหนึ่งคนที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรอินฟลูเอนเซอร์คือบุคคลที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียในสาขาหรือแนวของตัวเอง แนวนี้จะเป็นอะไรก็ได้เช่นไลฟ์สไตล์ความงามและฟิตเนสหรือเทคโนโลยีการเงินหรือคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจในยุคนี้วงการอินฟลูเอนเซอร์อาจมากจนการสร้างตัวตนที่โดดเด่นในแนวของตัวเองหรือสร้างชุมชนที่แท้จริงรอบตัวกลายเป็นเรื่องยากมากเพรา คอนเทนต์ของอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่แทบจะเหมือนกันหมดในตอนนี้สิ่งที่ทำให้อินฟลูเอนเซอร์แตกต่างจากกันไม่ใช่คอนเทนต์แต่เป็นบุคลิกของพวกเขาและหนึ่งในนั้นคืออินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างชื่อได้ดีในวงการนี้เธอชื่อว่าซานา ยูซุฟ ในเคสนี้มีข่าวลือและข้อมูลผิดๆถูกเผยแพร่เยอะมากซึ่งเป็นเหตุผลที่ฉันรอให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนเพื่อให้เราได้ภาพที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆตามปกติฉันใส่แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเคสนี้ไว้ในคำอธิบายแล้วคุณสามารถไปตรวจสอบได้เลยซานา ยูซุฟเพิ่งอายุครบสิบเจ็ดปีเมื่อไม่กี่วันก่อนและเพื่อฉลองวันสำคัญนี้เธอไปที่ร้านอาหารบนดาดฟ้ากับเพื่อนๆเธอพูดคุยเยอะมากกินอาหารและถ่ายรูปกับวิดีโอสวยๆสำหรับโซเชียลมีเดียเพื่อแชร์ความสุขนี้กับผู้ติดตามของเธอซานาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ใน อินสตาแกรม และ ยังแสดงถึงประเพณีของชิตรันด้วยเธอเข้าใจพลังของโซเชียลมีเดียดีแม้จะอายุแค่สิบเจ็ดปีเธอรู้ชัดเจนว่าโซเชียลมีเดียไม่มีขอบเขตหรือข้อจำกัดเธอจึงใช้ อินสตาแกรม เพื่อสนับสนุนการเสริมพลังสตรีและการศึกษาของผู้หญิงและสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งรอบตัวซึ่งชื่นชอบบุคลิกของเธอหรือรักเธอมากซานายูซุฟอาศัยอยู่ในเขต จี สาม ของกรุงอิสลามาบัดประเทศปากีสถานกับพ่อแม่และน้องชายเธอเป็นลูกสาวของนักเคลื่อนไหวทางสังคมซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่เธอหลงใหลในการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการเสริมพลังสตรีเธอเป็นลูกสาวคนโตและคนเดียวของครอบครัวเป็นเหมือนจิตวิญญาณของบ้านเพราะบุคลิกของเธอเหมือนในหนังเลยร่าเริงและเป็นตัวของตัวเองสุดๆเธอใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลาเดี๋ยวฉันจะให้ดูวิดีโอของซานาคุณจะเข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหนฉันมีอะไรมาฝากอยากดูไหมดูสิ สวัสดีทุกคนจำได้ไหมว่าทริปที่ไม่ได้วางแผนของฉันเปลี่ยนชีวิตฉันไปเลยยังไงเธอชอบออกไปข้างนอกชอบคุยกับเพื่อนและรักการทำให้คนอื่นหัวเราะคุณจะบอกได้เลยว่าเธอเป็นคนที่จริงใจสุดๆฉันไปดูบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอเพื่อทำการวิจัยสำหรับวิดีโอนี้และสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากจากโพสต์และวิดีโอทุกอันที่ฉันหาได้ในอินเทอร์เน็ตคือเธอเป็นคนที่จริงใจและอบอุ่นมากเพราะฉันเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอในทุกโพสต์ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่หาได้ยากและไม่ใช่แค่ในบ้านหรือกับเพื่อนๆเท่านั้นเธอยังได้รับความรักมากมายในโซเชียลมีเดีย ด้วยเธอมีผู้ติดตาม เจ็ดแสน ใน TikTok และประมาณ หกแสน ใน Instagram ซานารักการสร้างคอนเทนต์มากเธอเริ่มโพสต์ครั้งแรกใน Instagram ปี สองพันยี่สิบสาม และจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เธอโพสต์เกือบทุกวันและผู้ติดตามก็รอคอยโพสต์ของเธอเสมอโดยรวมแล้วเธอมีตัวตนที่แข็งแกร่งในโลกโซเชียลมีเดียทำให้เธอได้รับการติดต่อจากแบรนด์ดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยร้านอาหารหรือแบรนด์เสื้อผ้าแต่เธอไม่ได้ทุ่มเทให้โซเชียลมีเดียอย่างเดียวเธอกำลังเตรียมตัวเพื่อเป็นหมอในอนาคตเธอมีความสุขและครอบครัวก็มีความสุขกับเธอเด็กอายุน้อยขนาดนี้ทำไม รายได้มากมายทั้งเพื่อตัวเองและครอบครัวพ่อแม่ของเธอภูมิใจในตัวเธอสุดๆวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ซานาไปร้านอาหารชื่ออิตาลีกับเพื่อนๆเพื่อฉลองวันเกิดที่กำลังจะมาถึงเธอตื่นเต้นมากเพราะเป็นร้านอาหารบนดาดฟ้าและวันนั้นเธอรู้สึกพิเศษสุดๆเธอเชิญเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คนเธอกินเยอะสนุกมากและถ่ายรูปเยอะแยะทุกอย่างเป็นไปตามที่ซานาคิดไว้แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ในตอนที่กำลังสนุกคือมีผู้ชายคนหนึ่งรอเธออยู่นอกบ้านและเขาไม่ได้รอแค่หนึ่งหรือสองชั่วโมงแต่รอถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเพื่อเห็นเธอแค่แวบเดียวเพื่อพบเธอเพื่อคุยกับเธอผู้ชายคนนี้ยืนรออยู่นานขนาดนั้นแต่เพราะซานาไม่อยู่บ้านเขาก็จาก ก็ไปโดยไม่ได้เจอเธอวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมซึ่งเป็นวันเกิดของซานาเขาพยายามติดต่อเธอผ่านโซเชียลมีเดียมาเป็นเวลานานและถึงขั้นมาที่บ้านของเธอรอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อพบเธอแต่ไม่สำเร็จสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราที่แฟนๆอาจไปถึงบ้านเพื่อฉลองวันเกิดแต่ถึงจะเป็นเรื่องปกติไม่ได้หมายความว่ามันถูกต้องนี่คือเหตุผลที่ฉันไม่เคยบอกใครเรื่องวันเกิดของตัวเองอย่างแรกฉันไม่ชอบวันเกิดตัวเองอย่างที่สองฉันไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดกับฉันคุณอาจบอกว่าฉันกลัวแต่ส่วนใหญ่อินฟลูเอนเซอร์จะไม่ทำอะ ไรเมื่อแฟนๆมาที่บ้านเพื่อฉลองหรือให้พรจนกว่ามันจะกลายเป็นการกระทำซ้ำๆหรือเป็นภัยคุกคามต่อชีวิต เพื่อความชัดเจนยังไม่แน่ชัดว่าซานารู้หรือไม่ว่าผู้ชายคนนี้มาที่บ้านของเธอในวันนั้นแต่ที่ชัดเจนคือเขาไม่ได้เจอซานาในวันนั้นวันที่สองมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าซานาตัดสินใจโพสต์รีวันเกิดของตัวเอง เธอนั่งลงและเริ่มตัดต่อรีวที่บ้านซึ่งมีแค่เธอกับป้าของเธออยู่เพราะน้องชายไปบ้านเกิดของครอบครัวชั่วคราวพ่อของเธอไปทำงานและแม่ไปซื้อของที่ตลาดประมาณห้าโมงเย็นเขต จี หนึ่งถึงสิบสามเงียบสงัดไม่มีเด็กๆเล่นข้างนอกหรือคนเดินผ่านในความเงียบนี้มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากบ้านของซานาและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บ้านของเธอเขาสวม เสื้อยืดสีดำและกางเกงยีนสีน้ำเงินเขาเข้าบ้านของซานาโดยไม่ส่งเสียงเมื่อไม่เห็นใครในห้องโถงเขาเริ่มมองหาคนในห้องต่างๆในที่สุดเขาก็เจอคนที่เขามาหานั่นคือซานาที่อยู่ในห้องของตัวเองเธอไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอซานากลัวเมื่อเห็นชายคนนี้แต่เธอพยายามสงบสติอารมณ์แต่ดูเหมือนชายคนนี้กำลังโต้เถียงกับเธออย่างรุนแรงเสียงดังทำให้ป้าของซานามาที่ห้องเธอตกใจและสับสนว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครและเข้ามาในบ้านได้ยังไงป้าของซานาเห็นว่าเขาพูดอะไรบางอย่างกับซานาและซานาตอบปฏิเสธหอรอ อือบอกว่าไม่ก่อนหน้านั้นใบหน้าของชายคนนี้ดูไร้อารมณ์แต่หลังจากถูกซานาปฏิเสธความโกรธก็ปรากฏชัดเจนบนใบหน้าของเขาและซานาก็สัมผัสได้ถึงความโกรธนั้นเธอพยายามทำในสิ่งที่ทำได้เธอบอกเขาว่าออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกหนแห่งในบ้านนี้ได้โปรดออกไปก่อนที่อะไรเลวร้ายจะเกิดขึ้นซานาพยายามทำให้เขารู้ว่ามีกล้องเพื่อให้เขาคิดสองครั้งก่อนทำอะไรผิด เธอยังเสนอน้ำให้เขาเพราะเขาโกรธมากและเธอไม่อยากให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่านี้ แต่ก็สายเกินไปก่อนที่ซานาจะร้องขอความช่วยเหลือชายคนนั้นหยิบปืนจากกระเป๋าจ่อที่ศีรษะของซานานิ้วของเขาอยู่ที่เก็บปืนและโดยไม่ลังเลเขายิงสองนัดกระสุนเจาะผ่านหน้าอกของซานาร่างของเธอล้มลงพื้นหัวของเธอกระแทกจนบาดเจ็บและศีรษะพิงกำแพงด้านหลังเพราะถูกยิงในระยะใกล้โอกาสรอดของซานาแทบเป็นศูนย์และน่าเศร้าที่เธอจากไปในบ้านของตัวเองที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัยของเธอป้าของซานาตกใจมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนสมองของเธอยังประมวลผลไม่ได้ว่าเห็นอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเสียงปืนดังเบาๆมี เด็กบางคนที่ผ่านไปได้ยินแต่ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากอะไรซึ่งเป็นโอกาสหนีที่สมบูรณ์แบบสำหรับฆาตกรประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเย็นมีเสียงกรีดร้องดังมากและได้ยินเสียงปืนสองนัดแต่เสียงนั้นเหมือนเสียงประทัดไม่ชัดเจนว่าเป็นเสียงปืนสิบเก้านาทีหลังจากนั้นฆาตกรออกจากบ้านพิมพ์อะไรบางอย่างในโทรศัพท์และเดินไปที่รถฟอร์จูเนอร์เช่าที่จอดอยู่ไกลๆคนขับรถรู้สึกแปลกๆเมื่อเห็นสภาพของผู้โดยสารคนนี้เพราะตอนที่เขารับมาก่อนหน้านี้เขาดูสงบและปกติแต่ตอนนี้เขาดูแย่หายใจหอบและเครียดมากใบหน้าบวมเหมือนเพิ่งถูกทำร้ายแต่คนขับ ไม่รู้เลยว่าผู้โดยสารที่เขารับคือฆาตกรฆาตกรที่พร่าชีวิตหนึ่งใน TikToker และดาวโซเชียลมีเดียที่ดังที่สุดของปากีสถานเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีผู้บริสุทธิ์ขณะนั้นป้าของซานาพยายามรวบรวมสติและเรียกคนรอบข้างซานาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็สายเกินไปวันที่สองมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าซานายูซุฟจากไปเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีเด็กน้อยที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นเธออยากใช้ชีวิตตามใจตัวเองแต่เธอก็จากไปทำไมเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีจะมีศัตรูเป็นใครได้และซานาทำอะไรถึงทำให้ชายคนนี้มาถึงบ้านของเธอ เคสนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในปากีสถานเพราะมันเกิดขึ้นในย่านหรูของเมืองหลวงและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในปากีสถานที่มีเด็กสาวถูกฆ่าอย่างโหดร้ายฉันเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณอาจบอกว่าฉันนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะมันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่พี่ชายของฉันซึ่งก็เป็นชายหนุ่มเจอเหตุการณ์คล้ายกันฉันคุยกับเขาและคิดถึงเรื่องนี้ทั้งคืนอาชญากรรมต่อผู้หญิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปากีสถานและประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ของปากีสถานเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้แล้วเมื่อการสืบสวนของตำรวจเริ่มขึ้นพวกเขามีหลักฐานสองอย่างอย่างแรกมีเพียงโทรศัพท์ของซานาที่ถูกขโมยจากบ้านแปลว่าคนร้ายไม่ใช่ขโมยอย่างที่สองและสำคัญที่สุดคือ footage กล้องวงจรปิด footage แสดงให้เห็นฆาตกรชัดเจนขณะหลบหนีจากบ้านของซานาและเห็นใบหน้าของเขาฆาตกรคืออุมันฮายัตวัยยี่สิบสองปีซึ่งถูกตำรวจจับกุมในวันถัดไปอุมันฮายัตหรือที่รู้จักในชื่อคาคามาจากเมืองไฟสลาบัดพ่อของเขาเป็นข้าราชการเกษียณอุมันเรียนจบแค่มหกและไม่มีงานทำทำให้ฐานะการเงินของเขาไม่ดีนักรายได้เล็กน้อยของเขามาจากโซเชียลมีเดียเขาเองก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียและมีชื่อเสียงเล็กน้อยด้วยผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น คนไม่มากแต่ก็พอได้งานร่วมกับแบรนด์บ้างเพราะเขา active มากในโซเชียลมีเดียวันหนึ่งเขาเจอโปรไฟล์ ไอ จี ของซานาเขาชอบเธอและคิดว่าเขาควรติดต่อเธอซึ่งเขาก็ทำเขาอยากเป็นเพื่อนกับเธอแต่ซานาปฏิเสธซึ่งเป็นสิทธิ์ของเธอแต่ดูเหมือนอุมันจะไม่เข้าใจคำว่าไม่เขายังคงส่งข้อความถึงเธอแต่ทุกครั้งซานาก็ปฏิเสธแต่ถึงจะถูกปฏิเสธซ้ำๆอุมันก็ไม่ยอมแพ้เขากลายเป็นคนหมกมุ่นกับซานามากจนถึงขั้นเดินทางมาอิสลามาบัดเพื่อพบเธอแต่ก็ไม่เจอก่อนวันที่สองมิถุนายนเขาติดต่อเพื่อนและขอปืนซึ่งเพื่อนรู้สึกสงสัยและไม่ให้แอร์ ต่อก็ไม่ได้หยุดอุมันเขาหาปืนได้จากที่อื่นและมาถึงเขต จี สาม เขาสังเกตบ้านของซานานาหลายชั่วโมงและเมื่อแม่ของซานาไปตลาดเขาคิดว่านี่คือจังหวะที่สมบูรณ์แบบในการเข้าไปในบ้านหลังจากนั้นเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอุมันมาพร้อมปืนแปลว่าเขามีแผนชัดเจนในใจหลังจากถูกซานาปฏิเสธทางออนไลน์มาหลายครั้งเมื่อเธอปฏิเสธเขาต่อหน้าดูเหมือนอัตตาของเขาจะรับไม่ได้เขาคงคิดว่าฉันจะฆ่าเธอหรือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแต่เขาไม่รู้ว่าหลังก่อเหตุเพียงยี่สิบชั่วโมงเขาจะถูกจับและต้องเผชิญผลจากสิ่งที่ทำลงไปเมื่อถูกจับอุมันสารภาพ ทันทีและตำรวจพบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุและโทรศัพท์ของซานาซึ่งเขานำไปเพื่อลบหลักฐานเพื่อไม่ให้ถูกจับซึ่งแน่นอนว่าแผนนั้นล้มเหลวตอนนี้อุมันอยู่ในความควบคุมของตำรวจและชัดเจนว่าเขาจะได้รับโทษเพราะตำรวจมีหลักฐานครบถ้วนครอบครัวของซานาแตกสลายแม่ของเธอยังไม่อยากเชื่อว่าลูกสาวที่ร่าเริงของเธอไม่อยู่แล้วพ่อของซานาภูมิใจในตัวลูกสาวมากและสิ่งที่พวกเขาต้องการคือความยุติธรรมให้ลูกสาวพิธีศพของซานาจัดขึ้นที่บ้านเกิดของเธอในชิตรันฉันหวังว่าเธอจะไปสู่สุคติสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคืออัตตาของผู้ชายเปราะบางขนาดนะ น่ได้ยังไงเมื่อผู้หญิงปฏิเสธคำขอของใครสักคนทำไมผู้ชายถึงไม่เข้าใจคำว่าไม่ อัตตาของผู้ชายเล็กน้อยถึงขนาดที่ต้องฆ่าคนเพื่อสนองมันหรือไม่เข้าใจคุณค่าของชีวิตคนอื่นเพียงเพราะอัตตาของตัวเองเพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งรับการปฏิเสธไม่ได้เขาก็พรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปเราใช้ชีวิตในโลกที่ผู้หญิงต้องคิดร้อยครั้งก่อนปฏิเสธผู้ชายเพราะมีเคสแบบนี้มากมายและเมื่อได้ยินเรื่องเหล่านี้ผู้หญิงย่อมกลัวว่าผู้ชายคนนี้อาจทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อเธอฉันคิดว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ผิดในฐานะสังคมแต่เคสของซานายูซุฟจบลงที่นี่ก่อนจากไปถ้าคุณชอบดูสารคดีอาชญากรรมจริงกรุณาติดตามเราเพราะเราทำคอนเทนต์แบบนี้และฉันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขสุขภาพดีดูแลคนที่คุณรักให้ดีแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้บายบาย